โอ้ย ผมจะกลับคลิปดีไม่ได้ ซอมบี้เต็มเลย โอ้ย ฝูงซอมบี้ วันนี้กลับมาเจอกันใน Minecraft ชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบเจ็ด ใน อี พี ที่สาม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไร เราจะมาทำฟาร์มสัตว์กัน จากที่ผม live stream ผมได้ขุดเหมืองเพิ่มเติม ก็ได้แร่มาพอสมควร แล้วก็ขุดไม้เพิ่มเติม ส่วนในหินพวกนี้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ทำฟาร์มเหล็ก เราจะมาทำฟาร์มเหล็กกันในคลิปหน้า เดี๋ยวในฟาร์มนี้เราจะมาทำฟาร์มสัตว์ก่อน เราไปหาสัตว์กันเลยดีกว่า อย่างแรกที่ต้องเตรียม ผมมีเชือกจูง ผมจะใช้เชือกจูง จูงเอาละกัน ถ้าใครสำหรับใครที่ไม่มีเชือกจูงให้ใช้เป็นข้าวสาลี สามารถล่อวัว แกะได้ ส่วนไก่นั้นใช้เป็นเมล็ดข้าวสาลี ส่วนหมูนั้นจะใช้เป็นแครอทแต่ผมยังหาแครอทไม่ได้ เอาเชือกนี่แหละ ลากมันมาเลย เดี๋ยวเรามาทำคอกกันก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขอไปเตรียมของทำรั้วก่อน อย่างแรกโต๊ะครับ เราจะคราฟรั้ว โต๊ะครับ นี่นะ อย่างแรกรั้วที่ต้องการ ตอนนี้เรามีไม้ใช่ไหม ไม้เราเอามาหมดเลย ปึ๊บ ทำรั้วไม้โอ๊ก ผมจะเอาสักสิบคูณสิบ เอาตรงนี้เลยแล้วกัน หนึ่งตอนนี้ผมก็ทำรั้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวในคอกแรกผมจะใส่วัว ช่องที่สองจะใส่เป็นแกะ แล้วช่องที่สาม อันนี้น่าจะใส่เป็นหมู และช่องสุดท้ายก็จะใส่เป็นไก่ เดี๋ยวเราไปหาวัวกันก่อน ผมลืมทำประตู ผมขอทำเป็นทางขึ้นทางนี้แบบนี้ไปก่อนชั่วคราว ชั่วคราว มืออีกฝั่งหนึ่ง ผมจะถือเป็นข้าวสาลี นี่แน่เจ้าวัว มาเร็ว ได้ตัวแรก ผมลืม ผมลืมว่าผมถือข้าวไว้ ข้าวออกแบบนี้ ตอนนี้มีหมู เจ้าวัว มานี่ จะไปไหน วัว ทำไมไม่ยอมตามมาเนี่ย ตามมาสิ กินไหมเนี่ย ในช่องแรกผมก็ได้วัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่องต่อไปจะเป็นแกะ แต่ช่องใหญ่นี้จะไว้เป็นแกะ เพราะว่า คนแกะจำเป็นมากกว่าเนื้อหมู ตรงนี้มีไก่ ไก่ก่อนละกัน ไก่ อย่าออกมา หมูผมลากได้เทียตัว ไม่มีแครอท มาเร็วหมู ผมลากแบบทารุณ มาเร็วๆ บังคับ บังคับ โอ้ โทษที โทษที มีหมูหนึ่งตัวพยายามจะหนี ลงมา อันนี้ผมก็ในสตรีมเมื่อวาน ผมได้ปลูกชูการ์เคนไว้ในบริเวณนี้ ตั้งแต่ตรงนี้ยันสุดนู่น เหมือนผมเห็นแกะแวบๆ เห็นอยู่แถวนู้น นั่นไง แกะสามารถใช้ข้าวสาลีเป็นอาหารได้ จะเอามาทีเดียวเลยสองตัว แค่หนึ่งคู่ก็เพียงพอแล้ว ที่สามารถจะทำฟาร์มได้ ตอนนี้ฟาร์มของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย มีวัว มีแกะ มีหมู และมีไก่ แค่อย่างละคู่ก็น่าจะเพียงพอแล้วในการทำฟาร์ม เดี๋ยวเราจะไปเนเธอร์ต่อกันเลยแล้วกัน พอดีผม ขุด obsidian มา ก็เยอะพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราจะ ย้าย เอ็น พี ซี มาไว้ในจุดนี้ เราจะมาทำ ฟาร์มวิลเลเจอร์ ขายของ เดี๋ยวเราไปเนเธอร์กันก่อนดีกว่า วางแบบนี้ นี้ นี้ อย่างนี้ ก็อย่างนี้ อย่างนี้ อ้าว แล้วผมไม่ได้เอาไฟแช็กมา เดี๋ยวผมขอทำไฟแช็กก่อน โต๊ะนี่ครับบ่อยจริงๆ ลืมไว้ทุกที่ ไฟแช็กก็ จะเป็น แท่งเหล็กกับหินเหล็กไฟ แล้วเราก็จุดกันเลย เดี๋ยวผมขอสำรวจดูสักนิดนึงก่อน สำหรับใครที่ลองคอมแรงนี่ จะว่าโกงก็ไม่ได้โกงนะ เปิดการมองเห็น ตรงนี้เป็นบ่อลาวา ผมเกือบตกตายเนี่ย เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะขอย้าย เอ็น พี ซี เดี๋ยวผมขอไป จดพิกัดประตูเนเธอร์ของ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก่อน เดี๋ยวเราจะย้าย เอ็น พี ซี กันในบริเวณนี้ เดี๋ยวผมขอ สร้างประตูไว้ก่อนเลยแล้วกัน เพื่อ ที่จะง่ายต่อการจดพิกัด Y ลบสองร้อยสี่สิบ กับพิกัด Z เจ็ดสิบสี่ พอเราสร้างประตูแบบนี้เสร็จ ให้เรากลับไปที่ เนเธอร์ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ เนเธอร์ ละ เมื่อกี้ที่ผมบอกพิกัด หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก็คือ X สองร้อยสี่สิบ Z เจ็ดสิบสี่ หนึ่งบล็อกใน เนเธอร์ สามารถ เดินทางได้ใน โลก เอ็น พี ซี เท่ากับ แปด บล็อก เดี๋ยวเราจะไปสร้างประตู ในบริเวณข้างหน้า เราจะไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กัน ที่ผม วางประตูไว้แล้ว ลบสามสิบ ลบสามสิบ ให้ผมเดินมาตรงนี้ นั่นก็คือบล็อกนี้แล้วก็และพิกัดที่เก้า สร้างประตูเลยละกัน โอเคผมก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะโผล่ในหมู่บ้าน เอ ซี ซี ไหม ห่างกันแค่นิดเดียว ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทุบทิ้งหนึ่งประตู ผมเอาเป็นประตูนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมขอทุบประตูนี้ทิ้งก่อน ตอนนี้ผมกระทุบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ผมกลับไปเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาย้าย เอ็น พี ซี ตรงนี้ กลับไปตรงนู้นกัน เพื่อจะทำฟาร์มเหล็กแล้วก็ฟาร์ม เอ็น พี ซี โอ้ย จะกล่าวปิดคลิปดีๆไม่ได้ ซอมบี้เต็มเลย เดี๋ยวผมจะกันซอมบี้แป๊บนึง โอ้ยฝูงซอมบี้ ผมว่าผมตาย ตาย ตาย เดี๋ยวผมไปปิดในบ้านแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาในบ้านแล้ว ซอมบี้เต็มไปหมดเลย และเดี๋ยวใน คลิปหน้าผมจะย้าย เอ็น พี ซี จากบริเวณนี้กลับไปยัง บ้านเรา งั้นผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกัน